การเติบโตทางเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าเศรษฐกิจของพวกเขาเติบโตอย่างไร และเราจะมีโอกาสอะไรบ้างในการขยายธุรกิจไปที่นั่น ในไตรมาสแรกของปี สองห้าหกเจ็ด ฟิลิปปินส์มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การขับเคลื่อนหลักมาจากภาคธุรกิจค้าปลีก ซึ่งคนฟิลิปปินส์ชอบช้อปปิ้งกันสุดๆ ภาคการเงินและการประกันภัยก็เติบโตอย่างแข็งแกร่งถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นชัดได้ว่าคนฟิลิปปินส์ก็มีการจับจ่ายเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้น การลงทุนจากต่างประเทศในฟิลิปปินส์ในปีนี้ ส่วนใหญ่มาจากสิงคโปร์คิดเป็น สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการลงทุนทั้งหมด อุตสาหกรรมที่ได้รับการลงทุนมากที่สุดคืออุตสาหกรรมไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติ การลงทุนเหล่านี้ทำให้เกิดการจ้างงานใหม่สูงถึง สองหมื่นสามพันสามร้อย ตำแหน่ง งานเหล่านี้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและเพิ่มโอกาสให้กับคนในพื้นที่ เห็นไหมครับว่านี่คือโอกาสของผู้ประกอบการไทยที่สนใจขยายตลาดไปประเทศฟิลิปปินส์ด้วยการสนับสนุนจากรัฐบาลและการลงทุนที่เพิ่มขึ้น ฟิลิปปินส์เป็นตลาดที่น่าสนใจสำหรับการขยายธุรกิจ ถึงแม้ว่าการบริโภคในประเทศจะลดลงเล็กน้อย การใช้จ่ายครัวเรือนขยายตัวเพียง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราการเติบโตของการลงทุนและการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นยังเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ฟิลิปปินส์เป็นตลาดที่มีศักยภาพ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์ไม่ได้มาจากการบริโภคเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการลงทุนจากต่างประเทศและการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าการลงทุนที่มีประสิทธิภาพ สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างไร การลงทุนในฟิลิปปินส์ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะรัฐบาลให้การสนับสนุนโดยมีนโยบายที่เอื้อต่อการลงทุนและ